ค่ะทุกคนคลิปนี้จะพิเศษหน่อยนะคะ เป็นคลิปพิเศษที่แรกวันนี้ว่าจะพาทำ เขียนข้อตกลงในการพัฒนางานในหัวข้อที่สองที่มันเป็นตารางสี่ช่องที่แรกวันนี้ว่าจะพาทำคลิปนี้นะคะ แต่ว่าเอาเป็นว่าคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษแล้วกันนะคะเอามันจะเป็นเงาหน่อยเห็นแต่เงาแล้วกันคนนะคะ ก็คืออในส่วนของส่วนที่หนึ่งนะคะ ที่บางคนอาจจะยังทำไม่เรียบร้อย คือได้แต่ข้อมูลผู้จัดทำข้อตกลงนะคะแล้วก็ประเภทของห้องเรียน แต่พอมาในส่วนที่เป็นภาระงานนะคะ ที่แบบเฮ้ยยังยังไม่เข้าใจในส่วนภาภาระงานนะคะ เอาง่ายๆ ภาระงานก็คือจำนวนชั่วโมงสอนตามตารางสอนของท่าน งานส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ การมีส่วนร่วมในชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพ แล้วก็งานพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา แล้วก็งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น ซึ่งเอาง่ายๆนะคะ ภาระงานเนี่ยค่ะ ขออนุญาตให้ท่านเนี่ยค่ะ เปิดคู่มือเล่มสีชมพูหน้า สามสิบแปด ควบคู่ไปด้วยนะคะอ่ามาดูหน้า สามสิบแปด ซึ่งจำนวนชั่วโมงภาระงานขั้นต่ำที่เขากำหนดไว้ในคู่มือหน้า สามสิบแปด เล่มสีชมพูนะคะ ทุกคนก็เอาแบบว่าเปิดให้ให้ให้ทุกทุกทุกท่านดูตามนี้เลยแล้วกันนะคะ คือชั่วโมงภาระงานขั้นต่ำเอาง่ายๆนะคะ ก็ขออนุญาตยกตัวอย่าง เพราะว่าครูวันก็สอนอยู่มัธยมนะ ก็ขอยกตัวอย่างเป็นโรงเรียนมัธยมในข้อที่สามกันแล้วกันนะคะ ถ้าใครอยู่ประถมกับมัธยมนี่จะเหมือนกันเลยนะคะ จำนวนชั่วโมงสอนตามตารางสอนก็คือจะต้องปรากฏเลยในตารางสอนที่โรงเรียนของท่านก็คือจะต้องไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่คะ สิบสองอ่า สิบ สิบสอง สิบสองชั่วโมงต่อสัปดาห์ จะต้องปรากฏในตารางสอนนะคะ เพราะว่าชั่วโมงสอนตามตารางสอนมันมันมันอยู่ในตารางสอนอยู่แล้ว อันนี้หลักฐานง่ายๆเนาะ แต่ที่ในในส่วนของงานอื่นๆ งานอื่นๆคืออะไรเห็นไหมคะ งานอื่นๆ ชั่วโมงพลังงานขั้นต่ำมันจะรวมข้อหนึ่งไปด้วยนะ มันจะรวมหัวข้อนี้ไปด้วยนะคะจำนวนชั่วโมงภาระงานขั้นต่ำก็คือตามข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง และข้ออื่นๆ ข้ออื่นก็คือ งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ งานพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้นอะไรมันคืออะไรล่ะ ในคู่มือหน้า สามสิบแปด อธิบายไว้อย่างละเอียดค่ะทุกคน ข้อ หนึ่งจุดสอง ก็คือพวกแผนการจัดการเรียนรู้โอ้ มัวแล้วนะคะ พวกแผนการจัดการเรียนรู้พวกอะไรต่างๆที่ท่านทำอยู่แล้ว พวกการสร้างพัฒนาสื่อที่ท่านทำอยู่แล้วนะคะ แล้วก็งานสนับสนุนพวกงานวิชาการงานหัวหน้าสายชั้นงานบุคคลงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ในหัวข้อ หนึ่งจุดสาม แล้วก็งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้นอื่นๆ ซึ่งรวมๆแล้วนะคะะถ้าเป็นโรงเรียนมัธยมเหมือนคุณครูวันจะต้องมีชั่วโมงรวมกับชั่วโมงสอนด้วยนะ ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์คือรวมกันนะคะ ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ให้ไปดูหน้า สามสิบแปด ควบไปนะคะ เหมือนที่คุณครูวันบอกถ้าโรงเรียนทำในส่วนข้อที่ หนึ่งจุดสาม แล้วก็ หนึ่งจุดสี่ เป็นคำสั่งของโรงเรียน อันนี้จะง่ายหน่อยเราก็มากรอกได้เลยนะคะ แต่ท่านต้องไปเช็คดีๆว่าชั่วโมงสอนตามตารางสอนของท่านเนี่ยมันไม่ต่ำกว่า สิบสอง ชั่วโมงจริงไหม โอเคกลับมาที่หน้าจอ เอาแบบ เอาแบบอัตโนมือนี่แหละนะคะ อ่ะ เรามาดูชั่วโมงชั่วโมงงานเนาะชั่วโมงงานของครูวันนะคะก็อันนี้คือตามตารางเป๊ะๆเลยนะคะครูวันก็สอนทุกมอนะคะ ก็รวมแล้วนะคะ ตามนี้ นะคะส่วนสามหนึ่งหนึ่งเนี่ยครูวันเอามาจากไหนอันนี้ของครูวันก็คือโรงเรียนทำคำสั่งมันก็เลยง่ายหน่อยแล้วก็หยิบมาเลย บังเอิญรวมกันแล้วมันได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเกินไหมคะเกินเพราะเขาต้องการแค่เท่าไหร่ยี่สิบโอเคเนาะทีเนี้ยภาคเรียนที่หนึ่งทับหกห้านะคะของครูวันสอนยี่สิบชั่วโมงนะคะรวมกับภาระงานต่างๆนะคะก็เป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะก็ แต่สอนจริงอ่ะเกินเกินนะคะอันนี้ตอนตอนที่ทำข้อตกลงในการพัฒนางานเนี่ยเราก็ทำทำแค่นี้นะคะแต่สรุปแล้วมันก็เกินอยู่แล้ว โอเคไหมทีนี้ทุกท่านก็จะเข้าใจวิธีการกรอกโอเคนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าครูวันจะพาเรามาทำตรงนี้นะคะ มาเรามาทำ งานที่จะปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งครูเดี๋ยวจะพาเดี๋ยวจะมาอธิบายเรื่องของการเขียนสีช่องตัวนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ